สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน โดยวันนี้ฟุตบอลลีกใหญ่ๆจะมีแข่งกัน สิบ กว่าคู่เลยทีเดียว เริ่มจากเกมพรีเมียร์ลีก ห้า คู่ ต่อด้วยกัลโช่เซเรียอาและลาลิกาสเปนอีกอย่างละ สาม คู่ครับ และวันนี้ทีเด็ดหมาสามหัวก็จะมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลบางคู่มาเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนนะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม มาเริ่มกันที่คู่แรกเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเที่ยงคืนเป็นวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธทั้งคู่มีฟอร์มการเล่นที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงในนัดแรกที่กลับมาแข่งนะครับ ทางเจ้าบ้านยังรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมได้ถึงถิ่น สอง ประตูต่อศูนย์ ทำให้ เก้า เกมหลังสุดในลีกแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นต่อหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคม ส่วนฝั่งทีมเยือนปีนี้มีสิทธิ์ตกชั้นเลยครับ สิบสาม นัดหลังสุดชนะได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น ที่เหลือเสมอ สอง และแพ้ไปถึง เก้า นัดทีเดียว ดังนั้นเกมนี้น่าจะตัดสินใจได้ไม่ยากครับโดยให้เป็นทางวูฟเอาชนะไป เพราะทางบอร์นมัธเพิ่งจะเก็บแต้มในเกมเยือนได้เพียงแค่ สิบ คะแนนเท่านั้นเองในฤดูกาลนี้ คู่ต่อมาเป็นจ่าฝูงลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซตอนตีสองสิบห้า แม้ทางลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้จะชนะเกมลีกในบ้านได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ แต่ฟอร์มในเกมล่าสุดกับเอเวอร์ตันต้องบอกว่าขาดความน่ากลัวลงไปเยอะครับ โดยเฉพาะสปีดบอลในแนวรุกที่เคยฉับไวราวกับสายฟ้าฟาดกับทำได้ไม่ดีเท่าไหร่แถมฟอร์มระยะหลังก็ต้องบอกว่า drop ลงไปพอสมควรจนกระเด็นตกรอบติดๆกันไปถึง สอง รายการในก่อนช่วงพักเบรกครับ ฝั่งคริสตัลพาเลซเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปเอาชนะบอร์นมัธได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ทำให้ตอนนี้ชนะเกมลีกมาติดต่อกัน สี่ นัดทะยานขึ้นมาลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปเต็มตัวแล้วครับ แม้เกมแรกที่พบกันทางพาเลซจะแพ้ต่อลิเวอร์พูลแต่ก็เป็นการแพ้แบบสูสีมากจนเรียกได้ว่าทางลิเวอร์พูลเกือบจะเอาตัวไม่รอดเลยทีเดียว ดังนั้นเกมนี้หากดูจากสถานการณ์โดยรวมแถมทางคริสตัลพาเลซจะได้พักมากกว่า หนึ่ง วันเต็มๆ เลยเชื่อว่าทางทีมเยือนน่าจะบุกมาหยุดความร้อนแรงในแอนฟิลด์ด้วยการแบ่งคะแนนออกไปได้ หรือหากจะแพ้ก็เชื่อว่าน่าจะแพ้ด้วยผลต่างประตูแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับ ข้ามไปทางฝั่งอิตาลีกันบ้างนะครับ คู่ช่วงเที่ยงคืนครึ่งเป็นอินเตอร์มิลานเปิดบ้านพบกับซาซูโอโล ทางเจ้าบ้านลงเล่นในเกมทางการมา สอง นัดแล้ว ทำให้เครื่องยนต์น่าจะเดินได้ smooth มากขึ้นเกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านเอาชนะซามโดเรียไป สอง ประตูต่อหนึ่งแบบที่รูปเกมข่มกันมิด ส่วนฝั่งทีมเยือนเพิ่งลงเล่นไปเกมเดียวครับ แถมแพ้มาเละเทะ หนึ่ง ประตูต่อสี่ ต่ออาตาลันตา โดยที่รูปเกมไม่ได้ขี้เหร่เหมือนสกอร์เท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้มีทีมเดียวที่บุกมาเอาชนะอินเตอร์ในเกมลีกได้ นั่นก็คือจ่าฝูงอย่างยูเวนตุสนั่นเอง แถมทางซาซูโอโลก็เพิ่งจะชนะนอกบ้านได้เพียงแค่สามนัดเท่านั้นครับ เชื่อว่าทุเรศยังไงทางอินเตอร์ก็น่าจะมีแต้ม บวกกับทางซาซูโอโลไม่ใช่ทีมที่เน้นรับอะไรครับดังนั้นจึงเชื่อว่าเจ้าบ้านน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น คู่สุดท้ายในวันนี้จะขอพูดถึงเกมลาลิกาสเปนคู่เวลาตีสามครับ เป็นเกมระหว่างเรอัลมาดริดเจอกับมายอร์กา แม้เกมแรกที่พบกันที่บ้านของมายอร์กาเมื่อต้นฤดูกาลนั้น ทางชาวเกาะจะพลิกล็อกเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แต่รูปเกมนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นรองทางราชันชุดขาวอยู่หลายช่วงตัวครับ ยิ่งในปัจจุบันทางเรอัลมาดริดชนะรวดทั้ง สาม นัดหลังกลับมาแข่งจนแซงบาร์เซโลนาขึ้นนำจ่าฝูงได้ในจำนวนเกมที่เท่ากันแล้ว แต่ก็ต้องระวังครับ เพราะทางทีมเยือนนั้นได้พักมานานกว่าถึง สอง วันเต็มๆ เพราะแข่งล่าสุดไปเมื่อวันศุกร์ แต่ฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนั้นไม่เอาอ่าวเลยครับ สาม เกมหลังกลับมาแข่งเพิ่งเก็บได้แต้มเดียวเท่านั้นในเกมล่าสุด บวกกับการเล่นของเรอัลมาดริดในบ้าน ปีนี้ยังไม่แพ้ใครในเกมลีกเลยครับ มีเพียงแค่สะดุดเสมอไป สาม นัดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตัดสินใจได้ไม่ยากครับ เชื่อว่าเกมรับที่ดีที่สุดของลีกในตอนนี้ของเรอัลมาดริดจะพาทีมเอาชนะเกมรับที่แย่ที่สุดของลีกอย่างมายอร์ก้าไปได้แบบสนุก
ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากพลาดบทวิเคราะห์ฟุตบอลคุณภาพโดยทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวแบบนี้ กด Subscribe เอาไว้เลยครับ สวัสดีครับ